สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัติการสุทธิสายนะคะ นักศึกษาโปรแกรมวิชาพละศึกษาชั้นปีที่ 2 หมู่เรียนที่ 3 นะคะ วันนี้ดิฉันจะมาประชาสัมพันธ์กิจกรรมใหญ่นะคะ หรือบุญใหญ่ของคณะที่จะจัดขึ้นในวันที่ 14 ถึง 15 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ นั่นก็คือเดือนหน้านะคะ ซึ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นการตั้งกองกฐินที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาหรือคนทั่วไปนะคะ ได้ร่วมกันทำบุญนะคะ ซึ่งจะ เงินที่ได้จากการบริจาคนี้นะคะ เงินที่ได้จากการทำบุญนี้ก็จะ สมทบกับ เงินที่ทุกคนนะคะ ได้ร่วมสมทบมานะคะ ซึ่งจะเป็นการ ทำบุญใหญ่นะคะ เรียกว่าบุญใหญ่ที่สุดของคณะเลยนะคะ ซึ่งเฮดหลักในงานนี้ก็จะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 5 นะคะ แล้วก็ที่เห็นนี้นะคะก็จะเป็นการตั้งกองกฐินนะคะ ก็จะมีตั้งเป็น กันนะคะ จะมีทั้งหมด 13 กันด้วยกันนะคะ ถ้านักศึกษาคนไหนสนใจนะคะ หรือมีจิตศรัทธาที่จะร่วมบริจาคเชิญได้ที่คณะครุศาสตร์นะคะ ตึก 17 ของ เรานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ